สวัสดีครับทุกคนไม่เจอกันนานเลยนะครับ วันนี้จะพาไปดูต้นแอปเปิลที่พ่อปลูกไว้นะครับ เป็นแอปเปิลที่แบบเอาเมล็ดมันนะครับ ปลูกประมาณ สามสี่ ปีแล้วนะครับ ปรากฏว่าวันนี้ไปดูมันมีลูกแล้วนะครับ ทุกคนเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับว่าลูกจะใหญ่ไหมนะครับ ทุกคนครับ เห็นอะไรหรือยังเอ่ย เห็นหรือยังเอ่ย นี่เลยครับต้นแอปเปิล ต้นใหญ่ มาก ดูดิ ต้นใหญ่มากนะครับทุกคน ใหญ่มากนะครับ ทุกคนดูมันมีผลแล้วนะ มันมีผลแล้วนะ เห็นไหม อ่ะมาดูนี่ไงผลของมัน ผลของมันนะครับ นี่เลย แอปเปิลนะครับ ปลูกจากเมล็ดนะครับทุกคน มันออกผลแล้วอ่ะ มันออกปีแรกเลยเนี่ยครับ ปีแรก ปลูกแบบทิ้งๆขว้างๆด้วยนะ ดูดิต้นใหญ่มาก ต้นใหญ่มากนะครับ มันมีผลเฉยเลยนะทุกคน ไม่น่าเชื่อนะครับ ไม่รู้พันธุ์อะไรด้วยนะ แต่ต้องรอลุ้นตอนโตนะครับว่าจะเป็นลูกสีเขียวหรือสีอะไร นู่น ลูกมันนะครับทุกคน ลูกมันนะครับ ต้นใหญ่มากทุกคน ดูดิ ต้นใหญ่มากเลยอ่ะ ต้นแบบ ใหญ่มาก นี่คือผลของมันนะครับ ไม่รู้พันธุ์อะไรอ่ะทุกคน ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรนะ นี่เลย นี่เลย เห็นไหม เห็นไหม ต้นใหญ่มาก